ถือว่าเป็นเรื่องที่ประจักษ์สายตาชาวโลกนะคะ อิหร่านเนี่ยยังต้องอึ้งค่ะว่าอัศจรรย์กองทัพไทยเป็นสยามเมืองยิ้มนะคะที่รบโหดแล้วก็ไม่โดนคว่ำบาตรค่ะ และยกให้เป็นอัจฉริยะทั้งเรื่องของสงครามและการทูตด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะที่เพจกรมสรรพาวุธทหารบก โพสต์ข้อความโดยอ้างอิงจาก Property Expert Live ระบุค่ะว่าใครจะไปเชื่อว่าสมรภูมิไทยเขมรจะไปเข้าตาประเทศที่เจอสงครามมาทั้งชีวิตอย่างอิหร่าน ตอนนี้สื่อโซเชียลในตะวันออกกลางกำลังพูดถึงไทยอย่างมาก พวกเขาไม่ได้มองเราเป็นประเทศเล็กๆ แต่มองว่าไทยเป็นมหาอำนาจทางการทูตที่มีอาวุธเทพๆจากทั่วโลกมารวมกัน คอมเมนต์จากชาวอิหร่านก็ถามกันเกรียวกราวว่าไทยทำได้ยังไง ซื้ออาวุธได้ทุกค่าย รบโหดแต่ไม่โดนคว่ำบาตร เบื้องหลังความเก่งกาจที่โลกจะต้องยอมรับ แต่รอบนี้เนี่ยเขามามุงดูไทยทำไมรู้ไหม เพราะภาพการรบของไทยมันอินเตอร์มาก เขาเห็น เอฟ สิบหก ของสหรัฐบินคู่กับกริปเพนของสวีเดน เห็นปืนใหญ่ซีซ่าของฝรั่งเศส ยิงกับแอตมอสของอิสราเอล คนอิหร่านที่เขาเจอสงครามมาตลอดชีวิตเขาดูออกว่านี่มันของจริง เขาแปลกใจมากว่าประเทศไทยทำยังไงถึงเอาอาวุธจากค่ายที่ทะเลาะกันอย่างสหรัฐกับจีน หรืออิสราเอลมาใช้รวมกันได้เนียนกริบขนาดนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยเรามีศักยภาพในการบริหารจัดการระดับโลก กองทัพไทยบูรณาการระบบเก่งมาก คือปกติอาวุธคนละค่ายเนี่ยระบบมันคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือน iOS กับ Android แต่ว่าทหารไทยเนี่ยจับมาลิงก์กันได้หมด ใช้เรดาร์ตัวหนึ่งชี้เป้า แล้วก็ให้อีกเครื่องอีกค่ายไปยิง นี่แหละคือความเก่งของทหารไทย ไม่ใช่แค่มีเงินซื้อ แต่ว่ามีสมองในการดัดแปลงไปประยุกต์ จนผู้เชี่ยวชาญสงครามอย่างอิหร่านเนี่ยยกนิ้วให้ว่าเป็น respect ถือว่านับถือเลยทีเดียว เรื่องระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ชาวอิหร่านเขาทึ่ง เขาคอมเมนต์ถามกันเยอะมาก ว่าเครื่องบินสวีเดนอย่างกริปเพนเนี่ยคุยกับเครื่องบินอเมริกา เอฟ สิบหก รู้เรื่องได้ยังไง เพราะปกติสองค่ายนี้ก็กักข้อมูลกันสุดๆ คำตอบก็คือ Link T นี่คือมันสมองของวิศวกรไทยที่เขียนโปรแกรมเชื่อมต่อระบบเอง เราทำในสิ่งที่โลกบอกว่าทำไม่ได้ ให้กลายเป็นทำได้ อีกจุดที่พีคมากก็คือปืนใหญ่ต้องเข้าใจบริบทตะวันออกกลางนะ อิสราเอลกับชาติอาหรับเนี่ยไม่ถูกกัน แต่ว่าอิหร่านกลับเห็นภาพกองทัพไทยใช้ เอ ที เอ็ม เอส สองพัน ของอิสราเอล ยิงคู่กับซีซ่าของฝรั่งเศส และ จี เอส เอ็น สี่สิบห้า ที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีแคนาดา นี่คือ United Nations of Artillery แปลเป็นไทยตรงๆว่านี่มันสหประชาชาติแห่งปืนใหญ่ชัดๆ ชาวเน็ตอิหร่านบอกว่ามีแต่ไทยนี่แหละที่ทำให้อาวุธยิวและอาวุธคริสต์มาร่วมมือกันปกป้องแผ่นดินพุทธได้ มันคือความมหัศจรรย์ที่หาดูที่ไหนไม่ได้ในโลก คำถามเด็ดที่เขาถามกันเยอะก็คือ แล้วใครหนุนหลังไทย ทำไมดูแข็งแกร่งจัง เขาสงสัยว่าไทยเนี่ยต้องมีลูกพี่ใหญ่แน่ๆถึงกล้ารบขนาดนี้ ไทยไม่ได้มีนายใหญ่หนุนหลัง แต่ว่าเรามีเครือข่ายพันธมิตรทั่วโลก เราซื้อของสหรัฐแต่ว่าเราก็คุยกับจีนรู้เรื่อง เราดีลเทคโนโลยีกับอิสราเอลแต่ว่าเราก็ค้าขายน้ำมันกับอิหร่านได้ และนี่คือการทูตไผ่ลู่ลมที่เป็นตำนานของไทย มันเปรียบเสมือนเกราะทองคำที่ทำให้ไม่มีใครกล้าแตะเรา เพราะถ้าแตะไทยก็เหมือนไปเหยียบเท้าเพื่อนมหาอำนาจทุกขั้ว และนี่ก็คือความเป็นอารยะของบรรพบุรุษไทยที่ส่งต่อถึงรุ่นเรา มองในมุมคนอิหร่านเขามีเงินนะ แต่เขาซื้อไม่ได้เพราะว่าโดนคว่ำบาตร เขาก็เลยอิจฉาแล้วก็ชื่นชมไทยมาก เขาบอกว่าไทยต้องมีการทูตระดับเทพขนาดไหน ถึงจะทำให้อเมริกาขาย เอฟ สิบหก และในขณะเดียวกันจีนก็ขายรถถัง วี ที สี่ นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Diplomatic Immunity หรือภูมิคุ้มกันทางการทูต เราทำให้มหาอำนาจแข่งกันขายของให้เราแทนที่จะมารุมคว่ำบาตรเรา นี่คือสิ่งที่เขมรไม่มีวันเลียนแบบได้ อีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ชาวอิหร่านเนี่ยวิเคราะห์ว่ามหาอำนาจอาจจะฝากไทยทดสอบอาวุธ แล้วก็ให้เขมรเป็นผู้รีวิว กองทัพไทยใช้อาวุธไฮเทคระดับโลก แต่ว่าเขมรร้องหาแต่ ยู เอ็น ที่ตอนนี้ก็เงียบกริบ ใช้อาวุธตกยุคแล้วก็ไม่มีใครสนใจ และนี่คือเครื่องยืนยันว่าไทยอยู่ในลีกระดับโลก ส่วนเขมรยังเล่นอยู่ในลีกอบต.ความห่างชั้นมันเยอะเกินกว่าจะเทียบกันได้จริงๆ ทหารไทยไม่ได้แค่ซื้อของมาโชว์ แต่ว่าฝึกร่วมกับหน่วยรบพิเศษระดับโลกทุกปี เราเรียนรู้เทคนิคจากหน่วยซีลของสหรัฐ เรียนรู้ความอึดจากทหารเกาหลี แล้วก็เรียนรู้ความมีระเบียบจากทหารญี่ปุ่น ทหารไทยคือ Hybrid Warrior ที่รวมจุดเด่นของทุกชาติเอาไว้ในตัวคนเดียว สุดยอดประเทศไทย คุณผู้ชมคะแล้วนอกจากนี้นะคะ มีอีกข่าวหนึ่งของอิหร่านที่ชาวอิหร่านเขาก็สนใจไม่แพ้กันในวันนี้นะคะ ก็คืออิหร่านเนี่ยร่วมต้านทรัมป์ค่ะที่ไปเข้ายึดเรือของเวเนนะคะ พร้อมทั้งชี้ค่ะว่าสหรัฐนั้นเป็นโจรสลัดค่ะ เจ้าหน้าที่สหรัฐนะคะเดินหน้าปฏิบัติการบุกยึดเรือบรรทุกน้ำมันอีกลำหนึ่งนะคะนอกชายฝั่งเวเนซุเอลาเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม หกแปด ค่ะ แล้วก็นับเป็นเรือลำที่สองที่สหรัฐเข้าสกัดกั้นค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศปิดล้อมเรือบรรทุกน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรทุกลำ ซึ่งเดินทางเข้าแล้วก็ออกจากเวเนซุเอลาเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเป็นการตัดช่องทางรายได้หลักของรัฐบาลมาดูโรนะคะ แล้วก็ยกระดับการกดดันให้แก้ไขเรื่องของการลักลอบนำเข้ายาเสพติดค่ะ ก่อนหน้านะคะ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม หกแปด เนี่ย สหรัฐก็ไปยึดเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าสกิปเปอร์นะคะ ซึ่งเรือสกิปเปอร์เนี่ยถูกคว่ำบาตรเนื่องจากว่ามีความเชื่อมโยงกับประเทศอิหร่านค่ะ ยังไงก็ตามเรือลำล่าสุดที่สหรัฐบุกยึดเนี่ย มันกลับไม่ได้อยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรใดๆค่ะ โดยเรือดังกล่าวนี้มันก็เป็นเรือบรรทุกน้ำมันที่ติดธงปานามา ซึ่งกำลังบรรทุกน้ำมันของเวเนซุเอลา และก็มีจุดหมายปลายทางสุดท้ายอยู่ที่ทวีปเอเชียค่ะ ปฏิบัติการยึดเรือครั้งล่าสุดนะคะดำเนินการโดยหน่วยยามฝั่งสหรัฐนะคะ พร้อมกับได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพสหรัฐ และเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในน่านน้ำสากลค่ะ ก็เลยอาจจะขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศได้ ทีนี้ค่ะในขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเวเนซุเอลาค่ะ ก็ออกมาประกาศตอบโต้ในวันเดียวกันเลยค่ะ ระบุว่าอิหร่านได้เสนอความร่วมมือเพื่อเผชิญหน้ากับการกระทำที่เหมือนโจรสลัดและการก่อการร้ายสากลโดยรัฐบาลสหรัฐเอง